หน่วยการเรียนรู้ที่สอง หัวเรื่องที่หนึ่ง การตั้งค่าเอกสารและการทำปกรายงาน
จี๊ดรีดรู้ไหมว่าทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มทำรายงานน่ะ เราจะต้องตั้งค่าเอกสารเสียก่อนนะ
ทำไมล่ะเสียงแจ๋ว
ก็เพื่อให้ถูกต้องตามหลักวิชาการยังไงล่ะ และอีกข้อคือ เวลาเราเข้าเล่มรายงาน ส่วนของเนื้อหารายงานจะได้ไม่ถูกเย็บรวมเข้าไปกับขอบรายงานยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเราไปเริ่มตั้งค่าเอกสารและจัดทำหน้าปกรายงานกันเถอะ
สาระสำคัญ การตั้งค่าเอกสารและจัดทำหน้าปกรายงานประกอบไปด้วย การตั้งค่าขนาดกระดาษ การวางแนว การจัดระยะขอบ และการจัดทำปกรายงาน จุดประสงค์ ข้อ หนึ่ง บอกการตั้งค่าขนาดเอกสาร การวางแนว การตั้งระยะขอบ และพิมพ์ปกรายงานได้ ข้อ สอง ปฏิบัติการตั้งค่าเอกสาร การวางแนว การตั้งระยะขอบ และพิมพ์ปกรายงานได้ ข้อ สาม เห็นคุณค่าของการตั้งค่าเอกสาร การวางแนว การตั้งระยะขอบ และพิมพ์ปกรายงาน เนื้อหาบทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง หัวเรื่องที่หนึ่ง การตั้งค่าเอกสาร และการทำปกรายงาน
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเริ่มจัดทำรายงานกันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนตั้งค่าหน้ากระดาษและทำปกรายงานนะครับ สำหรับการจัดทำรายงานทุกครั้งเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับโดยเราจะตั้งค่าหน้ากระดาษในครั้งแรกของการจัดทำรายงานนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจากการตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนเลยนะครับ สำหรับการตั้งค่าหน้ากระดาษนั้นนักเรียนจะสามารถใช้งานได้จากแถบเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับในลำดับแรกเราจะทำการตั้งค่าขนาดของกระดาษก่อนนะครับ โดยเรียกใช้คำสั่งขนาดที่กลุ่มคำสั่งตั้งค่าหน้ากระดาษโดยทั่วไปเอกสารรายงานหรือเอกสารทั่วๆไปนั้นจะมีขนาดกระดาษที่ขนาด เอ สี่ หรือกระดาษที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อเราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาขนาดของกระดาษก็จะถูกตั้งค่าที่ขนาดกระดาษ เอ สี่ อยู่แล้วนะครับต่อไปเป็นการตั้งค่าการวางแนวนะครับนักเรียนคลิกเลือกคำสั่งการวางแนวที่กลุ่มคำสั่งตั้งค่าหน้ากระดาษครับ โดยการกำหนดการวางแนวนั้น มีสองแบบนะครับคือ วางแนวแบบแนวตั้งและวางแนวแบบแนวนอนนะครับ โดยเอกสารทั่วไปหรือเอกสารรายงานนั้นมักนิยมตั้งค่าการวางแนวที่แนวตั้งนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานั้นการวางแนวกระดาษก็จะถูกตั้งค่าที่แนวตั้งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าระยะขอบนะครับ สำหรับการตั้งค่าระยะขอบนั้น นักเรียนสามารถคลิกเลือกคำสั่งระยะขอบได้ที่กลุ่มคำสั่งตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ โดยทั่วไปแล้วเมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมา ระยะขอบจะถูกตั้งไว้ที่ปกตินะครับ แต่ในครั้งนี้คุณครูจะสอนนักเรียนตั้งค่าระยะขอบแบบกำหนดเอง โดยให้คลิกเลือกที่คำสั่งระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมานะครับ โดยระยะขอบที่ครูจะแนะนำสำหรับการจัดทำเอกสารรายงานนั้น เป็นดังนี้นะครับ ระยะขอบบนและระยะขอบซ้ายตั้งค่าเท่ากันที่ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ส่วนระยะขอบล่างและระยะขอบขวาให้ตั้งค่าเท่ากันที่ สองจุดห้า เซนติเมตรครับ การตั้งค่าระยะขอบนั้นสำคัญมากนะครับ เพราะเมื่อเราทำรายงานของเราเสร็จแล้ว เราสั่งปริ้นรายงานของเราออกมา และนำไปเข้าเล่ม ถ้าเราตั้งค่าระยะขอบของเราน้อยเกินไป เนื้อหาของรายงานของเราอาจถูกเย็บรวมไปในตอนเย็บเล่มด้วยนะครับ เมื่อเราทำการตั้งค่าหน้ากระดาษของเราเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มจัดทำรายงานกันเลยนะครับ โดยในส่วนแรกเราจะเริ่มจากหน้าปกรายงานก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนหน้าสุด หน้าปกรายงานจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสำคัญดังนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งคือชื่อเรื่องรายงานนะครับ ชื่อเรื่องรายงานจะบอกว่ารายงานเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของผู้จัดทำนะครับ ในส่วนนี้ให้ใส่คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของนักเรียนนะครับ ต่อไปเป็นส่วนนำเสนอต่อใคร ให้นักเรียนใส่ชื่อคุณครู ที่เป็นผู้มอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ และส่วนสุดท้ายคือรายงานวิชาอะไร ในส่วนนี้เราจะใส่ชื่อวิชาที่เราจะทำรายงานนะครับ ในบางครั้งเราอาจจะใส่ปีการศึกษาและชื่อโรงเรียนเข้าไปด้วยนะครับ เอาละครับ เราไปชมการสาธิตการตั้งค่าหน้ากระดาษ และการจัดทำหน้าปกรายงานกันเลยครับ ในการตั้งค่าเอกสารนั้น เราจะเรียกใช้งานคำสั่งที่แท็บ เค้าโครงหน้ากระดาษ จากนั้นคลิกที่ตัวเลือกคำสั่งระยะขอบ คลิกเลือกระยะขอบแบบกำหนดเอง จะปรากฏหน้าต่างตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้น ให้ทำการตั้งค่าระยะขอบนะครับ โดยให้ตั้งค่าระยะขอบด้านบนและด้านซ้ายเป็น สามจุดเจ็ด ส่วนระยะขอบล่างและขวาให้กำหนดเป็น สองจุดห้า จากนั้นคลิกที่ปุ่มตกลง คลิกกลับไปที่แท็บหน้าแรก ตั้งค่าแบบอักษรและขนาดอักษรเพื่อเตรียมพิมพ์ปกรายงานนะครับ โดยแบบอักษรให้เลือกเป็น ที เอช สารบัญ พี เอส เค จากนั้นให้ตั้งค่าแบบอักษร โดยบรรทัดแรกของหน้าปกรายงานนั้นจะเป็นชื่อรายงานนะครับ นักเรียนควรตั้งค่าขนาดอักษรให้มีขนาดใหญ่ เช่นขนาด ยี่สิบหก แต่อาจกำหนดขนาดให้เล็กลงขึ้นอยู่กับความยาวของชื่อรายงานด้วยนะครับ แต่ไม่ควรเล็กกว่าขนาด สิบหก นะครับ กำหนดแบบอักษรเป็นตัวหนา เลือกการจัดตำแหน่งแบบกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเริ่มพิมพ์ชื่อเรื่องรายงานนะครับ ส่วนต่อไปเป็นรายชื่อผู้จัดทำก็จะมีขนาดแบบอักษรเล็กลงกว่าหัวเรื่องรายงานนะครับ แต่ยังจัดกึ่งกลางเหมือนเดิมสำหรับข้อมูลผู้จัดทำจะประกอบไปด้วย คำนำหน้าชื่อ ชื่อ และนามสกุลของผู้จัดทำ ชั้นเรียน ห้องเรียน และเลขที่ ต่อไปเป็นส่วนของนำเสนอต่อใคร ซึ่งก็คือคุณครูผู้สั่งรายงานนั่นเองนะครับ และในส่วนสุดท้ายเป็นชื่อของวิชาที่จะทำรายงานนะครับ
นักเรียนสามารถดูเนื้อหาบทเรียนอีกครั้ง หรือไปทดลองฝึกปฏิบัติที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติเสมือนจริงได้เลยครับ